มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการนะครับนั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับนั่นคือตัวของ Advance นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า ย่อตัวสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่ 190 บาท 50 สตางค์แนวรับถัดไปที่ 188 บาท 50 สตางค์นะฮะในส่วนแนวต้านอยู่ที่ 195 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกัน 198 บาท วันนี้ราคาหุ้น Advance ปิดที่ 193 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนสุดแซ่บตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ CRC นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ากำลังขึ้นทำไฮใหม่นะครับให้แนวรับ CRC ที่ 35 บาทนะแนวรับไปที่ 34 บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่ 36 บาท ถ้าเกิดเราผ่านไปได้เจอกันนะครับที่ 37 บาท 75 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่ 35 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 1.44% นี่คือช่วงของเทคนิคสุดแซ่บเรียกว่าสำหรับแฟนพันธุ์แท้สำหรับคนที่เล่นในเชิงของสายเทคนิคครับผม